ก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อาร์มด้วยนะครับผมสนับสนุนช่อง CatZGamer ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องพี่อาร์มนะครับโอเคครับถ้าเกิดกดติดตามกันแล้วเนี่ยก็เชิญชมคลิปได้เลยนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มครับและนี่ก็คือเกม Dino Tamer นั่นเองนะครับผม เอาล่ะมาถึงเขาให้เรา สร้างตัวละครก่อนเลยนะเอานี้แล้วกันเอาทรงนี้แล้วกันนะครับ สีผิวก็ค้ำๆหน่อยเป็นคนไทยเสื้อแบบไหนดีนี่ดีกว่าโอ้ใช้ไม่ได้ครับต้องซื้อต้องแลกเพชรมานะครับ งั้นเอาเสื้ออื่นก็ได้เสื้อทหารแล้วกันนะครับ Companion ครับตอนนี้เรายังไม่สามารถเอาอะไรได้เลยนะครับเอาไว้ก่อนแล้วกันนะสามารถตั้งชื่อได้ด้วยแน่นอนว่าต้องชื่อ CatZGamer จัดไว้แอมจามครับ CatZGamer Confirm สามารถเลือกเล่นได้แบบ Multiplayer แล้วก็ Single Player นะครับเอาเล่น Single ก่อนแล้วกัน Dino Tamer ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับสวัสดีนี่คือ CatZGamer เป็นพนักงานใหม่ที่นี่มีใครได้ยินผมไหมอันนี้คือเคสนะครับสวัสดีฉันคือเคสฉันดูแลไดโนเสาร์อยู่ที่ฐานนี้มันเป็นงานที่ดีที่สุดในโลกแล้วล่ะที่ฉันเคยสมัครมานะโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ ยินดีต้อนรับสู่ทีมอาร์เคเดียนนะอ๋อเราชื่อทีมอาร์เคเดียนทีมของเราชื่ออาร์เคเดียนนะครับ ขอบคุณมากผมได้ยินมาว่ามีไดโนเสาร์แถวๆนี้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะมันเป็นเรื่องจริงไหมใช่ Ankylosaurus เลยตัวนั้นเลยที่อยู่ข้างหน้านายนั่นแหละ มันต้องผิดปกติแน่นอน เอาละครับเช็ค quest กันนิดนึงนะเราอาจจะต้องไปทำอะไรกับ Ankylosaurus นะครับโอเค เดินหน้าถอยหลังด้วยปุ่มนี้นะครับเอาล่ะไปดู Ankylosaurus ตัวนี้ซิเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นอะไร Ankylosaurus โอเคครับผมเขาบอกให้เรา sneak นะครับประมาณว่าแบบนี้ แล้วเข้าไปใกล้ๆไดโนเสาร์ใช่ไหม มีอุปกรณ์การจับไดโนเสาร์อยู่นะครับเราต้องจับเขาส่งกลับไปที่แลบนั่นเอง อ๋อนี่เหรอ โอ้เคลี้ยงอยากเคลี้ยงไปจับโปเกมอน จับได้ไหมเอ่ย ต้องเคลี้ยงอีกใช่ไหม เคลี้ยงเข้าไปอีก สองอันก็ยังไม่ไหว เคลี้ยงไปอีก จนกว่าไดโนเสาร์จะเชื่องนะครับ โอเคจับได้แล้ว ทีนี้ยังไงต่อครับจับได้แล้วโอเคตอนนี้ไดโนเสาร์ได้เชื่องแล้ว เราต้องจับเข้าไปที่แลบนั่นเอง มันก็คือเกมฝึกไดโนเสาร์อย่างนั้นนะหรือ โอเค อ๋ออันนี้คือแลบเราเหรอ จัดว่าสวยงามอยู่นี่คืออาร์เคเดียนะครับ สวัสดีนี่คือออฟฟิศของเราเราเป็นผู้นำในเรื่องของการวิจัยไดโนเสาร์ในโลกนี้โอเคถ้าเกิดว่าเรานั้นอยากที่จะ ฝึกไดโนเสาร์เก่งนะครับเราต้องทำการเรียนรู้นั่นเองเรียนรู้ที่จะขี่ไดโนเสาร์นะครับเราจะได้ขี่ไดโนเสาร์แล้วเหรอ เอา level up ครับได้รางวัลมาหน่อยเอาล่ะให้ไปที่ Dino Habitat นะครับตามแผนที่ไปเลย นี่ไงมีคนขี่ไดโนเสาร์อยู่ด้วยนะครับ เราจะได้เรียนการขี่ไดโนเสาร์แล้วครับ นี่คือ Ankylosaurus ที่เราเพิ่งจับมาได้นะ ขี่ โอเคครับเฮ้ย ขี่เป็นขี่รถเลย โอ้ triseratop เอาตัวนี้เอาตัวนี้ อยากได้ตัวนี้ครับ เคสนี้ไปนะ ฉันขอคุยกับเจ้าเด็กใหม่นี่สักครู่ได้ไหมอ๋อนั่นคือพ่อของฉันเอง อ๋อ เขาเป็นคนควบคุมศูนย์ปฏิบัติการแห่งนี้ เขามีบางสิ่งอยากจะคุยกับคุณ ฟังนะ CatZGamer มีไดโนเสาร์ที่มีความก้าวร้าวดุร้ายเนี่ย บุกรุกเข้ามาในเขตของเรา ฉันต้องการให้นายไปจัดการเดี๋ยวนี้ ได้เลย ไหน ตัวไหนดุร้าย เราจะได้เรียนรู้การสู้แล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้เห็น triseratop อยู่ตัวหนึ่ง นั่นน่าจะเป็นตัวที่ดุร้าย ภารกิจของเราก็คือ ปกป้องฐานจาก triseratop ตัวนี้นะครับ เอาละเราสามารถที่จะ trigger นะครับ กดตรงนี้เพื่อโจมตีได้ โอเค เหมือนชุดอย่างกับโปเกมอน เอาโจมตีแบบนี้เหรอ สามารถกดบล็อกได้นะครับ เมื่อไหร่ที่มีวงกลมขึ้นนะ เพื่อหลีกเลี่ยงการโดน damage ของศัตรูที่โจมตีเรานั่นเอง แบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราบล็อกสำเร็จนะครับ เราจะได้ stamina เพิ่มนะครับ อ๋อ เมื่อ stamina เพิ่มขึ้นจนถึงขีดสุดนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Burst Attack ได้เหมือนท่าไม้ตายนั่นเอง โบเข้าไป 1,700 damage ครับ ทุกครั้งที่ใช้ Burst Attack นะครับ stamina จะลดไป 60% เพราะฉะนั้นเราต้องทำการบล็อกอีก อ๋อ ถ้าบล็อกขึ้นสีแดงเราจะบล็อกไม่ได้ ถ้าไม่ตายครับ Super Attack Hammer Tail โอ้โหหวดไปทีนึงถึงกับพื้นยุบเลยครับผม เรียบร้อย โอเคครับ แล้วเราทำอะไรต่อครับ เคสไดโนเสาร์ตัวนั้นสภาพจิตใจเหมือนจะไม่ปกติ เราต้องช่วยเขาโดยด่วนเลยนะ ฉันก็บอกว่านายจะพูดอย่างนั้นแหละ แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องการเจ้านี่ในการที่จะศึกษาเรื่องวิวัฒนาการต่อไป แต่ตอนนี้ลืมเรื่องมันไปก่อนนำไดโนเสาร์ของเธอมาดูแลบำรุงรักษาก่อน ต้องไป heal ไดโนเสาร์นะครับ ภารกิจต่อไป Open เมนูขึ้นมา เปิดเมนูครับเราสามารถกด heal ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ feed ไดโนเสาร์จนถึงเลเวล10 ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย 7 เอา feed ไปเรื่อยๆใช่ไหม8 9 10 โอเค ตอนนี้ไดโนเสาร์ของนายเนี่ยก็ได้แข็งแกร่งขึ้นแล้ว เอาล่ะ ถ้าเกิดทฤษฎีผมไม่ผิดพลาด เราจำเป็นที่จะต้องศึกษาเรื่องวงล้อวิวัฒนาการนะ จะทำให้ไดโนเสาร์ของเรานั้นมีความเสถียรมากขึ้น ตอนนี้หยุดพูดเรื่องวิวัฒนาการได้ไหม มีไดโนเสาร์ที่มีความก้าวร้าวเข้ามาในฐานอีกแล้วนะครับ ไหนครับ ตอนนี้เรา level up อยู่นะ อ่ะ เก็บของรางวัลกันนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวไปดูซิใครก้าวร้าว นั่นไงไดโนเสาร์ที่ก้าวร้าวอยู่นั่นครับ นายตัวอ้วนเหรอถึงก้าวร้าว ไม่ใช่ มันไม่ได้ก้าวและพื้นร้าวแบบนั้น อุ้ยโดนตีเข้าไปครับ บล็อกเยี่ยม Hammer Tail ฟาดเข้าไป ท่าไม้ตายครับเรียบร้อย มันก็ยังง่ายอยู่นะ ตอนนี้นะครับ หลังๆอาจจะยากกว่านี้ ฆ่ามัน ตีเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้ยตีธรรมดาก็ชนะแล้วแหละ โอเค block damage บล็อกอะไรครับ หวดเข้าไปตีธรรมดาก็ได้ ไดโนเสาร์เราเถื่อน เอาละครับผมเหมือนจะมีของ drop เราต้องทำการลงจากไดโนเสาร์ก่อนนะ dismount แบบนี้ แล้วเราก็ลงไปเก็บ อ๋อ เก็บ resource แบบนี้นะครับเก็บขึ้นมา ค่อยๆขุดไปเหมือนขุดเหมือง เหมือนทำเหมือง โอเค เก็บมาแล้ว เราสามารถใช้เจ้านี่ในการวิวัฒนาการได้อย่างนั้นเหรอ อ๋อ ไปวิวัฒนาการนะครับ evo แบบนี้ evo ได้ evo อีกทีหนึ่ง 100% เป็นสีฟ้าครับ เท่ขึ้น เท่ขึ้น สุดยอดมาก นายทำได้ นายวิวัฒนาการไดโนเสาร์นั้น ถ้าเธอสองคนพูดกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่อีกแล้วเหรอ มีผู้บุกรุกบุกเข้ามาในฐานของเรา ผู้บุกรุกเหรอ เราจะคุยเรื่องนี้กันทีหลัง อันดับแรกไปไล่จับมันมาก่อน เอาจริงๆเกมนี้ก็คล้ายๆ ARK เหมือนกันนะ แล้วไดโนเสาร์เราอยู่ไหนครับเอาไดโนเสาร์เราออกมาครับ Ankylosaurus เลเวล10ร่าง2ของเรานั่นเอง ไหนไหนใครเป็นผู้บุกรุก เดี๋ยวเราจะจัดการผู้บุกรุกเลย นายเหรอ นายเป็นผู้บุกรุกเหรอ เอาได้เสียครับ เฮ้ย มันบุกมาจริงๆว่ะ มันเป็นคนจากไหนไม่รู้ครับ มันน่าจะเป็นคอมแหละ Hammer Tail ทีหนึ่งดิ โบเข้าไปถึงกระจุกถึงกระจุกมา พ่อของฉันเนี่ยไม่ยอมฟังเลย ผู้บุกรุกนั้นจริงๆไม่ใช่ศัตรูเขาแค่มาขอความช่วยเหลือ อ้าว ก็ไม่รู้อ่ะ ก็มันโจมตีเราก่อนเราก็ต้องตีคืนดิ เอาล่ะเรื่องนั้นน่ะ ว่ากันทีหลัง อันดับแรกนะ นายต้องหัด craft ของก่อน เฮ้ย มี craft ของด้วยป่ะ Go to Dino Index Menu Crafting ครับ เอา craft ของได้ครับผม Basic Tamer ครับ เอาไว้จับไดโนเสาร์ craft ได้ด้วยเห็ดกับแร่ธาตุพวกนี้นะครับ สุดยอดมาก แค่นี้เราก็จะสามารถใช้ Tamer ตัวนี้ในการจับไดโนเสาร์ได้แล้ว และเราก็สามารถที่จะ up level ได้ด้วยนะครับ เอาละครับ ภารกิจถัดไปคือไปฝึกไปจับ Stegosaurus นั่นเองนะ ลุย ไปครับ อ๋อก็รับ quest ทำ quest ไปเรื่อย เฮ้ย มันก็คือเกม MMO RPG เลยดิ เหมือน ARK เลย อ่ะ ไปที่ไหนครับ jungle แล้วกัน Stegosaurus มันคงไม่อยู่ในที่ที่มีหิมะหรอก เราต้องไปหา Stegosaurus นั่นไง อยู่นั่นไง เราจะจับยังไงครับ ลงก่อนลงก่อน เราจะต้องใช้ไอ้นี้ในการจับแบบนี้หนึ่งที 2 ที 3 ทีน่าจะได้นะ 3 แล้วก็ 4 ครับ จับ Stegosaurus มา เรียบร้อย จับได้แล้วจะทำอะไร เอาไปเข้าศูนย์วิจัยครับ ขอบใจมาก CatZGamer ฉันเนี่ยคาดหวังในตัวนายไว้มากเลยนะ เขากล่าวชื่นชมเรานะครับ เราจับ Stegosaurus ไปให้เขาได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราต้องทำให้ Stegosaurus เป็นเลเวล 5 นั่นเอง Stegosaurus อยู่นี่ feed จนถึงเลเวล 5 2 3 เอ้าหมดครับผม น่าจะต้องไปสู้กับไดโนเสาร์ตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะลองสู้กับเจ้านี่ดู เอา Hammer Tail ฟาดก่อนเลย จบไปไหมไม่จบครับ หวดไปทีนึงนั่นแหละ นี่ไงได้อาหารมาละ หวดก็ไปอีกทีนึงเยี่ยม แล้วเราเอาของที่ได้นะครับ ไปทำการ feed Stegosaurus Stegosaurus feed อาหารไปอีกทีนึง อ๋อ มันก็จะลดลงไปนะครับ ลบ 50 ก็คือเอาอาหารลดไป 50 นั่นเอง โอเคครับผม และนี่ก็คือเกม Dino Tamer นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ กดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม